หลังจากที่เรา ทำกิโยตินเป็นเราก็ต้องป้องกันกิโยตินให้เป็นด้วยโอเคไหม วิธีป้องกันกิโยตินก็เหมือนป้องกัน choke ทั่วไป ดึงเก็บคอ basic เลยเก็บคอแล้วมือดึงลง สมมติว่ามือมันเข้าคอเนี่ยเราเก็บคอก่อนแล้วดึงมือลงมันก็ไม่เข้าแล้วโอเคไหม อันนี้เหมือนกัน เก็บมือดึงลงมือดึงลงมันทำให้ อะไรครูไม่สามารถเข้ากระเดือกได้หรือไม่มีมือก็เถอะไม่มีมือ คางมันกันไว้อย่างน้อยมันก็ช่วย defense คอไว้ถึงแม้ว่า เราอาจจะบดกรามไปเลยก็แล้วก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าถ้าใช้มือช่วยเนี่ยมันก็จะชัวร์มากขึ้นมันก็จะบดกรามไม่ได้โอเคไหม เอาละ หัวคว้าคอดึงหัวลงต่ำคว้าอ้าว defense ได้อย่างดี full frame มือเข้ามาปุ๊บ โอ้ยรู้สึกรัดไป1 2 3 4 5 6โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะเขาเก็บคางทันเดอร์รู้สึกไหมว่าทันเดอร์ป้องกันตัวได้
ใช่ครับ
พอครูเข้าอย่างนี้ไม่ได้ปุ๊บทำอะไรดี ครูทำอะไรดี
Rat guard
Rat guard กลับมา rat guard ใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะคอเรามันไม่ได้ผล อะไรที่มันไม่มีเป้าไม่มีอะไรให้โจมตีเราก็ไม่เอา แล้วก็กลับไปเรื่องเดิมของเรา เคลียร์ไหม ขวาคอกดหัวเข้ากิโยตินดึงลงโอ้โหเข้า defense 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 ปีน high guard ก่อนปั๊บจับ สู้ต่อ สู้ต่อ ครูจะพยายามที่จะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 ไม่ต้องรีบไม่จำเป็นต้อง1 2 3 4แช่ไว้ แช่ไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย grip มันมีค่ามาก grip คิมุระนี่มีค่ามากได้เราไม่ปล่อย แม้จะโดน side control เราก็ยัง escape ออกมาได้ต่อเห็นไหมเพราะ grip มันมีค่ามาก เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้ กระโดดออกมา side control เหมือนได้ side control แล้วแต่ grip คิมุระเนี่ยมันมีพลังเยอะ ครูส่งไปเขาก็ต้องม้วนอะ เห็นไหมหรือเขาเก็บไว้ที่เอว ต่อให้เขาเก็บไว้ที่เอว พี่เพชรทำหนักๆไปนะต่อให้อยู่ที่เอวครูก็ส่ง ไปตามเอวก็นั่นแหละ นะ grip คิมุระได้แล้วถือว่า8คะแนนละ มันได้ตอนไหน มันได้ตอนไหน
ตอนที่อยู่ Rat guard
ถูกต้อง ดังนั้น โอกาสมันมาจากการที่เรา ไม่ได้กิโยติน เราก็รู้ว่าไม่ได้กิโยตินไปเอา Rat guard แล้วเราไปเข้าระบบ Rat guard เพื่อเอาคิมูระ grip เห็นไหม ซึ่งแล้วแต่ว่าใน Rat guard เราจะทำอะไรได้ อาจจะไปเอาข้างหลัง อาจจะเอา triangle ก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ว่ามันไม่ได้กิโยตินแน่นอน เราก็ไปเข้า Rat guard